ฟังใจเขาคนนั้นในตอนนี้ คลิปนี้เป็น Random นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ มาดูกันนะคะ มีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็นลัคนาคุณหรือเขาได้นะคะ เป็นการดูโดยรวม ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรวอก นักษัตรมะโรง ราศีกรกฎ ราศีกัน ราศีเมษ นักษัตรกุมภ์ นักษัตรกระต่าย นักษัตรฉลู นักษัตรมะเส็ง นักษัตรราศีพิจิก มาดูกันนะคะว่าพลังงานใดบ้างนะคะ ฟังใจเขาคนนั้นนะคนที่คุณคิดถึงนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอยู่ตอนนี้ อาจจะเป็นไวเบอร์ซ่าได้นะคะ สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะ ที่รู้สึกกับใครอยู่นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ เจ็ดไม้ Page of Wands Death หกไม้ ขออนุญาตขยับนะคะ The Star ความรู้สึกของเขานะคะ เขาและคุณมีการจบกันไปแล้วนะคะ มีการไม่พูดไม่คุยกันนะคะ หยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไป หรือว่าเคยจบกันไปก็ได้นะคะ คือเขาและคุณมีการบล็อกความรู้สึกกันไป เงียบใส่กัน ไม่ติดต่อสื่อสารกันนะคะ แต่เขายังคงมองว่าคุณคือ The Star นะคะ คุณคือคนที่มีความหวัง คนที่ให้แสงสว่างแก่ผู้คนรอบข้าง คุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ได้ นักวิชาการได้ หรือว่าเป็นคนพูดนะคะ ที่คอย healing จิตใจผู้คนได้ เป็นนักพูดได้ นักสร้างแรงบันดาลใจได้ คุณดูโดดเด่นนะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี ใครๆก็รู้จักคุณ คุณดูเฉิดฉายนะคะ และมีออร่านะคะ ในสายตาเขา เขารู้สึกดีกับคุณนะคะ หกไม้ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ เขาอยากจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณได้ เพจออฟ วอน เขาเฝ้ามองคุณอยู่ ชื่นชมคุณอยู่ห่างๆนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ วัฏจักร ท้าทาย ศรัทธา ฝึกฝน คลังปัญญา เขามองว่าคุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะคะ คลังปัญญาชอบศึกษาหาความรู้ พัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ หนังสือเต็มเลยนะคะ แล้วก็ชอบฝึกฝนตัวเองนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ แล้วก็คุณเป็นคนที่ชอบความท้าทายนะคะ ชอบทำอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับคุณ หรือว่าคุณอาจจะชอบเดินทางได้ ชอบท่องเที่ยวได้ แบกเป้เที่ยวคนเดียวได้ แบกเป้เที่ยวคนเดียวได้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะ คุณเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระได้นะคะ หรือว่าเชื่อในกฎแห่งกรรมนะคะ เชื่อในกฎแห่งกรรม แล้วก็ชอบทำบุญ ชอบสร้างบุญสร้างกุศล เขายังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ เขายังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ ยังคงแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ วัฏจักร มาฟังใจเขานะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ เรือเล็กควรออกจากฝั่ง อย่าใกล้กันเลย ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอปิดไปนิดนึงนะคะ เหนื่อยไหม รักเธอทั้งหมดของหัวใจ วัดใจ เรื่องระหว่างทาง เชยังไม่ตาย กอด แค่รู้ <coughs> ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียว ยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำ อนุญาตนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ เขารู้สึกว่า ตอนนี้นะคะ เขายังดูเหมือนนิ่ง ตอนนี้เขาดูเหมือนนิ่งเฉยใส่คุณนะคะ เชยังไม่ตาย ดูนิ่งๆ ดูไม่สนใจคุณ แต่ภายในใจเขานะคะ เขารู้สึกคิดถึงคุณ ถึงแม้มันจะจบไปแล้ว แต่เขายังคงหวนคิดถึงความทรงจำดีๆที่มีคุณและเขาอยู่ร่วมกัน เขา แค่รู้สึกว่า แค่รู้ว่าคุณยังคงอยู่เคียงข้างเขานะคะ เขาก็มีความสุขนะคะ เขาอยากจะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากจะวัดใจนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยากจะออกจากคอมฟอร์ตโซนนะคะ เรือเล็กควรออกจากฝั่ง อยากจะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้เพื่อวัดใจกับคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะหันหลังจากคุณไปแล้วนะคะ ในบางท่านอาจจะชอบเดินทางนะคะ แต่เขาก็ยังคงมีคุณอยู่ในหัวใจนะคะ ยังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอ อย่าใกล้กันเลย ก็คุณและเขามีแรงดึงดูดกันนะคะ ภาพนี้ไม่นำขึ้นนะคะ คุณและเขามีแรงดึงดูดกันนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ 18 บวกนะคะ เขาอยากจะกอดคุณนะคะ อยากจะกอดคุณ อยากจะสัมผัสคุณ เพราะว่าในใจของเขานะคะ รักเธอทั้งหมดของหัวใจนะคะ คุณคือคนที่เขารัก คุณคือคนที่เขารักนะคะ เขาอยากจะถามคุณว่าคุณเหนื่อยไหมนะคะ กับความรู้สึกตรงนี้นะคะ อยากจะซับน้ำตาคุณ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ